ทรงพลังเหนือกว่าด้วย Micro Inverter ใหม่จากอเมริกากำลังผลิตเพิ่มขึ้นสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยการเชื่อมต่อกันอย่างอิสระ อินเวอร์เตอร์ หนึ่ง ตัวเชื่อมต่อได้ถึง สอง แผง ปลอดภัยมากขึ้นด้วย Rapid Shutdown อันดับหนึ่งจากอเมริกา พร้อมมาตรฐานการป้องกัน ไอ พี หกเจ็ด ความเสถียรสูง กันน้ำ กันฝุ่น ระดับสูง ปลอดภัยขึ้นอีกขั้นด้วยระบบสื่อสารแบบเข้ารหัส ซิกบี มาตรฐานระดับโลกด้านความปลอดภัย เอ พี System Micro Inverter รองรับไฟบ้านได้ทั้ง หนึ่ง เฟส และ สาม เฟส สามารถมอนิเตอร์การทำงานได้แบบรายแผงผ่าน อี เอ็ม เอ Application ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในตอนนี้ ประสิทธิภาพสูงกว่า ปลอดภัยกว่า ในราคาที่คุ้มค่า ที่ Micro Solar เราออกแบบและติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยระบบ Micro Inverter แบบครบวงจร โดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ ติดตั้งด้วยอุปกรณ์คุณภาพสูง ได้มาตรฐานทนทานแข็งแรง ปลอดภัย รับประกันงานติดตั้งสูงสุดถึง ห้า ปี เราดูแลทุกขั้นตอนพร้อมขออนุญาตกับการไฟฟ้า ฟรี ติดโซล่าต้อง Micro Solar